ไปช่วงนี้ไปดูความเคลื่อนไหวของปตท.กันต่อนะครับ
อืมครับ
หลังจากที่เมื่อวานนี้เรารายงาน
อ่า
หุ้นกลุ่มลูก
กลุ่มกลุ่มลูกๆทั้งหลายแหล่
ใช่
ครับ
แล้วก็คาดการณ์ว่างบของปตท.เนี่ยจะออกเมื่อวานนี้
อืม
ซึ่งช่วงเย็นๆก็ออกจริงๆ
ครับ ใช่
เป็นไงฮะ
ครับก็ถือว่าสูงกว่าที่มีการคาดการไว้นะครับเพราะว่าปตท.เมื่อวานนี้ที่เรารายงานไปนะครับถ้ามีตารางเนี่ยให้ดูอีกสักนิดหนึ่งเมื่อวานเนี่ย
ครับ
consensus เนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก 26,000 กว่าล้านบาทอันนี้ในแง่ของ
อ่า
consensus จากโบรกเกอร์ทั้งในและต่างประเทศนะคาดการณ์ว่างบปตท.จะออกมาประมาณนั้นนะครับแต่ว่าเอาเข้าจริงๆฮะปรากฏว่างบของปตท.เนี่ยออกมาไตรมาสแรกมีกำไรสุทธิอยู่ที่ 27,855 ล้านบาทนะครับก็ถือว่าสูงกว่าที่
อืม
consensus คาดการไว้ตาม consensus นะครับที่
ครับ
คาดการไว้ 26,000 นะครับแต่ออกมาจริงๆ 27,800 ก็เอากลมๆคือ 28,000นะฮะก็เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนก็ถือว่าปรับตัวเพิ่มขึ้น
อืม
12% แล้วก็เทียบกับไตรมาส 4 ก็เพิ่มขึ้น 49% ด้วยกันนะครับ
อืม
ในแง่ของกำไรที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับแน่นอนนะครับมาจากกลุ่มน้ำมันและการค้าปลีกนะฮะแล้วก็ในกลุ่มของสำรวจและผลิตปิโตรเลียมก็ถือว่าเป็นตัวหลักเอาง่ายๆคือสผ.เนี่ยอย่างที่เราได้เห็นตัวเลขเมื่อวานที่เราคุยกันนะฮะเป็นอภิชาตบุตรเนี่ยกำไรแค่สผ.ก็
ครับ อืม
19,000 แล้วไง
ใช่
แล้วก็ในกลุ่มของ OR เนี่ยก็ถือว่ากำไรกลับมาเมื่อวานนี้ก็เลยเป็นที่มาของกำไรสุทธิของปตท.ที่สูงขึ้นนะครับอย่างไรก็ตามนะถ้าไปดูในแง่ของตัวของ
อืม
EBITDA บ้างฮะEBITDA เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 104,000 ล้านบาทนะครับ EBITDA เนี่ยอาจจะลดลงไปประมาณสัก 26% แต่กำไรสุทธิมันเยอะขึ้นนะสำหรับปตท.นั่นเองนะครับ
อ่า นอกจากนี้นะครับก็มีการคาดการณ์แนวโน้มในไตรมาสที่2นะครับของปตท.ของปีนี้นะครับคาดการณ์ว่าราคาน้ำมันดิบเนี่ยเฉลี่ยอยู่ที่ 77-82 เหรียญดอลลาร์ต่อบาร์เรล
ครับ
และค่าการกลั่นอ้างอิงสิงคโปร์เฉลี่ยอยู่ที่ 3-4 เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลนะครับ
ครับ
ส่วนความคืบหน้าการจัดหาก๊าซธรรมชาติเหลวหรือว่า LNG ปัจจุบันเนี่ยมีสัญญาซื้อระยะยาวนะครับในกาตาร์ก๊าซนะครับแล้วก็มีเชลมี BP แล้วก็มีปิโตรนัสนะครับจำนวน 5,200,000 ตันต่อปี แล้วก็ได้มีการจัดหา LNG สัญญาระยะยาวอีก 1 ล้านตันต่อปีจากบริษัท PTT Global LNG จำกัดนะครับเพื่อเสริมความมั่นคงทางพลังงานให้กับประเทศนะครับโดยจะเริ่มส่งมอบในปี 2569 ส่วนโครงการพัฒนาท่าเรืออุตสาหกรรมมาบตาพุดระยะที่ 3 ช่วงที่
ครับ
1 คาดว่าจะแล้วเสร็จในปี 2567 และพร้อมเปิดดำเนินการในปี 570 นะครับ
อืม
อย่างที่บอกว่าไอ้เรื่องของ LNG เนี่ยมันก็กลายเป็นประเด็นสำคัญเหมือนกัน
ครับ อืมอืม
ที่ทำให้ราคาของค่าไฟ
ครับ อือฮึ
เพิ่มขึ้น
อ่า
เนื่องจากมันเป็นต้นทุน
ใช่
ในเรื่องของการผลิตไฟฟ้า
ใช่แล้วนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของปตทนะครับถ้าไปดูในส่องไปอีกลึกไปอีกนิดหนึ่งฮะสำหรับงบปตทเนี่ยถ้าไปดูในแง่ของรายละเอียดน่าสนใจนะครับว่า ตัวของปตทเนี่ยในเชิงของ ต้น ทำไมถึงกำไรมันเยอะขึ้นนะฮะมีอยู่ตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับก็คือการขาดทุนจากตราสารอนุพันธ์เนี่ยคือถ้าดูกับไตรมาสที่แล้วนะครับประมาณขออภัยไตรมาสหนึ่งของปีที่แล้วนะครับตอนนั้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก 48,900 กว่าล้านบาทเอากลมๆคือเกือบ 50,000 ล้านนะแต่ว่างวดไตรมาสนี้ การขาดทุนจากการ hedging หรือว่าการไอ้พวกตราสารอนุพันธ์เนี่ยนะครับก็อยู่ที่ประมาณสัก 1,800 ล้านบาทเท่านั้นเอง
ครับ
นะถ้าเทียบกับไตรมาส 4ไตรมาส 4เนี่ยขาดทุน จากพวกตราสารอนุพันธ์เนี่ยประมาณ 4,500 ไงเพราะฉะนั้นไอ้ตัวเนี้ยมันลดลงไปเยอะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เป็นตัว ทำให้กำไรของปตทเนี่ยเบ่งขึ้นมาเยอะนะครับแม้ว่าอย่างธุรกิจที่ดูเหมือนจะลดลงมานะฮะในช่วงของไตรมาสแรกของปีที่แล้วกับไตรมาสแรกของปีนี้ก็คือปิโตรเคมแต่ถ้าเทียบไตรมาส 4ถือว่าดีขึ้นเพราะไตรมาส
ครับ
4ของปิโตรเคมีเนี่ยกดนะฮะเพราะไตรมาส 4ของปิโตรเคมีปีที่แล้วเนี่ย ดูแล้วเนี่ย ก็เรียกว่ามีผลขาดทุนหมื่นกว่าล้านไง นะฮะในแง่อันนี้ก็คือว่าพอปีนี้เนี่ยมันพลิกกลับมาได้เป็นกำไร 8,000 กว่าล้านก็เป็นตัวเสริมส่งของปตทนั่นเองนะครับนะฮะ
นะครับก็ถือว่าก็เป็นไปตามที่คาดการณ์กันอาจจะเกินคาด
อือหือ
สักนิดหนึ่ง
อ่าครับ
นะครับก็เดี๋ยวรอดูว่า ผลประกอบการต่างๆของปตท.จะตอบรับกับราคา
อือหือ
มากน้อยแค่ไหนหลายคนก็หวังว่าจะเก็บไว้ในพอร์ต
อืม ครับ อืม
เพื่อ
อืม
รับปันผล
นะครับก็ถ้าดูจากถ้าจะเก็บเพื่อรับปันผลหรือว่าลงทุนนะฮะมันก็มีพอหลังจากงบออกมาเนี่ยบริษัทหลักทรัพย์ Kingford ให้ราคาเป้าหมาย38 บาท
โอ้
ใช้ได้นะตอนนี้เท่าไหร่ฮะ 32 แล้วก็บริษัทหลักทรัพย์
32 บาทครับโดยประมาณ
Trinity ให้ที่ 36.50 บาทแนะนำซื้อทั้งคู่เลยนะครับ
ก็ยังมี upside อยู่
น่าจะมี upside อยู่
ให้พอเข้าไปลงทุนได้ด้วยเช่นเดียวกันสำหรับหุ้นของปตท.นะครับก็
ครับอือฮึ
ถือว่าเป็นหุ้นอีกหนึ่งตัวที่แฟนๆรายการถามไถ่กันมา
ครับ
มากมายนะครับ
อือฮึ